วัสดีนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม WanboysXD Channel ครับ วันนี้ก็จะมาเปิดลูกเต๋าไอเดนนะครับ ที่สะสมไว้มาหลายวันความจริงจะ 160 นะคะ แต่ขี้เกียจเก็บครับความจริงมีแขกรับเชิญใต้ซันด้วยนะครับ แต่เขาหลับอยู่ โอเค ก็จะกดค้างนะครับ แต่มันไม่หมด มันได้ทีละ 10 โอเค โอ้โห ดูกันว่าจะเท่าไหร่ อาจจะได้กิ้งก่าก็ได้ เอานึกว่าหมดแล้ว โอ้โห 28 เอาปะต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม คำนี้ไม่พูดนานแล้ว 10 อัน โอเคนะครับ 31 โอ้โห เยอะกว่าเมื่อกี้อีกครับ โอ้โห เกินไปแล้ว โอ้โห ลูกแก้วกาลาเทียจัดเต็ม โอ้โห ได้กิ้งก่าเลยครับ สุดยอด เออ ดีมาก ไปต่อไปนะครับ เอาให้หมดเลย โอเค 26 โอ้ ได้อีกแล้วได้แก้วอีกแล้ว เกิน เก็บจิ๊กซอว์ซื้อหน้าอีฟ <laughs> เออก็ผมอยู่ 28 แล้วได้สีฟองมา <laughs> ขอโทษได้สีฟอง